ในปลายรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งสยามประเทศ เป็นช่วงเวลาของการเตรียมการประเทศสำหรับการเข้าสู่การปกครองระบอบประชาธิปไตย ประชาชนอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมือง อารยธรรมตะวันตกเริ่มแพร่หลายเข้ามาในประเทศ ด้วยคนไทยจำนวนหนึ่งได้มีโอกาสไปศึกษาเล่าเรียนในต่างประเทศ การเปลี่ยนแปลงทางสังคม การเมืองจึงเริ่มขึ้นเป็นช่วงเวลาเดียวกัน เมื่อวันที่ 10 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2467 ณ บ้านคุ้งครองหรือบ้านตลิ่งชัน ครอบครัวของนายนาคและนางแช่มเพ็ญจันทร์ ได้ก่อกำเนิดบุตรชายชื่อเด็กชายเนื่อง เด็กชายเนื่องได้เติบโตมาจากครอบครัวเกษตรกรในถิ่นทุรกันดาร และด้วยความมานะบากบั่นของครอบครัวที่ต้องต่อสู้ชีวิตจนกระทั่งเลี้ยงลูกชายให้เติบโต เด็กชายเนื่องเป็นเด็กที่มีความเพียรพยายาม มานะอุตสาหะ ขยันทำงานช่วยเหลือพ่อแม่ ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความใฝ่ฝันของเด็กชายคนนี้มีสูงมาก เมื่อปีพุทธศักราช 2478 เด็กชายเนื่องได้เข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนวัดปลักปลา และจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เมื่อปีพุทธศักราช 2481 ปีพุทธศักราช 2482 เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง
2484 กำลังที่ไปทำเหมืองแร่อยู่นั้นเขาประกาศขึ้นมาว่าญี่ปุ่นขึ้นท่าแพแหละตอนนั้นพอว่าญี่ปุ่นขึ้นท่าแพต่างคนต้องทิ้งเครื่องไม้เครื่องมือวิ่งลงมาบ้าน กุลีโกจอก็ปิดพรางแสงไฟเครื่องบินมันกำลังมากกว่าจะได้รู้ระหว่างจะได้สงบต้องเสียกำลัง ของทหารญี่ปุ่นไม่ใช่น้อย พอขึ้นมาก็พอดีก็ขึ้นไปบนเสา ทหารของเราก็ยิงกันไปเรื่อย กำลังยิงต่อสู้อยู่นั้นมีทหารที่ใจเด็ดอยู่คนหนึ่งที่เขาเรียกว่าจ่าดำคนปัจจุบัน ลงใต้ที่สุดพวกโน้นยังเดินมาก็แค่ปลอบคนอื่นทุบเอาไว้ เอาปอกตัวเองอยู่ข้างล่าง ยังโดดแทงตายยังไม่รู้สักกี่คน ได้หกปลายปืนกันต่อไป จนวินาทีสุดท้ายท่านก็ต้องจากไป เป็นวีรบุรุษหรือวีรชนวีรกรรม เป็นคติเตือนใจของทหาร อยู่ที่ท่าบ้านท่าแพ
เมื่ออายุ 27 ปี นายเนื่องได้ทำการอุปสมบทณวัดดอนไคร โดยมีพระครูจินดามัยคุณจากวัดสโมสรสันนิบาตตำบลเสาเผาอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากอุปสมบท ได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมวินัย จนกระทั่งได้รับความไว้วางใจจากหลวงพ่อผอมเจ้าอาวาสวัดดอนไคร ได้มอบหมายให้เป็นพระผู้เดินทางไปรับผิดชอบสำนักสงฆ์เขาดิน ความมุ่งมั่นที่ไม่สิ้นสุดภาพของพระนักพัฒนาฉายแววให้ทุกฝ่ายได้เห็น จนกระทั่ง เมื่อต้นปีพุทธศักราช 2496 พระเนื่องมานิโต ได้รวบรวมชาวบ้านเพื่อจัดหาสถานที่เพื่อก่อตั้งวัด ประกอบกับบ้านคุ้งคลองเป็นถิ่นทุรกันดาร การคมนาคมไม่สะดวกการเป็นอยู่การคลองชีพของชาวบ้านค่อนข้างลำบากยากจนและยังเป็นที่อพยพหลบซ่อนของกลุ่มมิจฉาชีพที่ทำผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นที่หนักใจของทางราชการ เด็กแถวนั้นไม่มีที่เล่าเรียน ด้วยความสงสารชาวบ้าน และเป็นห่วงอนาคตของเยาวชน พระเนื่องมานิโตจึงได้จัดหาสถานที่เพื่อสร้างวัดและโรงเรียน เมื่อต้นเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2496 นายจันทร์นางฟงซึ่งมีจิตศรัทธา ได้ถวายที่สร้างวัดโดยใช้ชื่อว่า วัดสวนจันทร์ตามชื่อเจ้าของที่ดินที่ถวาย เริ่มมีการก่อตั้งวัด ใช่ว่าความเป็นอยู่ของประชาชนจะดีขึ้น เพราะในยุคนั้นเป็นป่าเขาห่างไกลความเจริญ ห่างไกลกฎหมายเป็นที่หลบหนีของเหล่าผู้ก่อการร้าย กลุ่มมิจฉาชีพ พระเนื่องต้องใช้ความอดทนอดกลั้น นอกจากใช้หลักศาสนาเข้ามาช่วยแล้ว คงไม่เพียงพอต่อการปรับเปลี่ยนทัศนวิสัยของชาวบ้านได้
ดีลูกพี่ ชุดจะมาที่ไปเร็ว
เอาขานว่าเป็นผู้นำพาชาวบ้านสร้างถนนหนทางโดยใช้แรงงานคน ให้การสัญจรออกไปยังตลาดไปอำเภอได้สะดวกขึ้น ในสมัยนั้น การรบราฆ่าฟันยิงแทงมีกันเกือบทุกวัน เมื่อสิ้นแสงตะวันเสียงที่ทุกคนไม่อยากได้ยินคือเสียงเกราะจากที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน เพราะเสียงนั้นคือเสียงแจ้งเหตุเช่นมีการฆ่ากันตายหรือการขโมยวัวควาย แต่พระเนื่องยังไม่ลดละความพยายามที่จะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของชาวบ้านให้กลับมายึดมั่นในหลักธรรมะ พระเนื่องนอกจากเป็นพระนักพัฒนาแล้ว พระเนื่องต้องทำหน้าที่เหมือนหมอของคนในหมู่บ้าน ดึกดื่นชาวบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยทุกคนจะวิ่งไปปลุกไปหาพระเนื่องเพื่อขอยาขอน้ำมนต์เพื่อเป็นการบรรเทาหรือปฐมพยาบาลในขั้นต้น พระเนื่องมีความคิดว่า สาเหตุหนึ่งของความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่ไม่ปกติเพราะขาดความรู้ขาดการศึกษาจะหวังการบวชเรียนคงไม่ทันการ จึงได้ประสานส่วนราชการขอเปิดโรงเรียนขึ้นในวัด โดยใช้ศาลาการประเรียนเป็นห้องเรียนชั่วคราว ชื่อว่าโรงเรียน วัดจันทาราม ปีพุทธศักราช 2505 เกิดวาตภัยครั้งใหญ่ที่แหลมตะลุมพุก สร้างความเสียหายให้กับวัดและบ้านเรือนประชาชนบริเวณวัดเป็นอย่างมากนับว่าเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดสวนจันทร์ สะดวกขึ้น พระเนื่องได้ใช้เวลาส่วนตัวศึกษาต่อจนกระทั่งจบระดับนักธรรมเอกจากวัดท่าสูงเมื่อปีพุทธศักราช 2513 และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลกลายและพระอุปัชฌายะเมื่อปีพุทธศักราช 2518 พระเนื่องได้รับฉายาเป็น พระครูมานิตสมณวัตรด้วยผลงานที่ยากจะหาพระสงฆ์รูปใดเทียบได้ หลวงพ่อเนื่อง นอกจากเป็นนักพัฒนาแล้วยังเป็นพระนักกิจกรรมรูปหนึ่ง บ่อยครั้งที่หลวงพ่อจัดให้มีการแสดงมหรสพ ชาวบ้านมีโอกาสได้รับความบันเทิงทุกเทศกาลเช่น หนังตะลุง
นั่นไอ้พวกก็ยกกูได้ตีผมกลางดึก จริงเรื่องจริงมาเดียวกับคุณเก๋ๆก็จะลาดกันอยู่ ไปไหนปุ่นไปบอกอยากให้ตาหน้าเมืองรถตรงตาไปรบมันพอโนตรงเด่นเลยลูกเอ้ยเราแต่บนนั้นกราบตรงกลมไปเดียวกัน เจ้าเวียงวงที่ตรงเรียกกันเด่นเลย เพราะจานจะมาคอยตาอยู่ที่หน้าบุรี เดี๋ยวลิมวีไลใหญ่ก้าว เดี๋ยวลิมวีไลใหญ่ก้าวมากราบบาทกราบแทบเท้ากระทับจับเจ้ากรุงศรี กราบคมครับเด็ดพ่อวัดดีลูกเออเด็ดเลยตัวนี้ได้เรื่องไงลูกได้เรื่องอะไรไม่ทราบอยากลบมาแล้วลูกเออก็มากันร้องกันเลย ขี้รอกับ ขี้หลอบเลยเห็นก็เป็นกัน เป็นกันกันเป็นล้อเห็นรอมมันเราร้องกันไม่ทักล้อน้องอ๋อยนั้นรอม หลังจากนั้นนำหน้าป่าตรองปี ตรงไปหน้าบุรีเหมือนตีไม้ งอกงพระเมจัญญา องค์พระเมจัญญาริปากายตรงมานอใจในจินดา ดาวจินดานั่งบังคม
มโนรา ดนตรี
เที่ยวไปทั่วถิ่น เพราะเลือดศิลปินเข้มข้น
ภาพยนตร์ ซึ่งส่วนใหญ่จะจัดขึ้นในบริเวณวัด
ห้ามการติดต่อระหว่างประชาชนไทยและลาว จึงขอเตือนประชาชนให้ปฏิบัติตามประกาศดังกล่าว มิฉะนั้นทางการจะไม่ขอรับรองความปลอดภัย ขอย้ำ ห้ามประชาชนติดต่อระหว่างประชาชนไทยและลาว มิฉะนั้นทางการจะไม่ขอรับรองความ
ปัจจุบันนี้ วัดสวนจันทร์มีความพร้อมในทุกๆ ด้าน ด้วยผลงานของหลวงพ่อเนื่อง หรือพระครูมานิตสมณวัตร ปีพุทธศักราช 2497 จนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อได้หาทุนจัดสร้างกุฏิ ศาลาการเปรียญ หอฉัน หอระฆัง กำแพงวัด สร้างศาลา ซุ้มประตู ขุดเจาะบ่อน้ำดื่มน้ำใช้ ก่อสร้างห้องสุขา กิจกรรมที่หลวงพ่อให้การสนับสนุนเป็นประจำทุกปี เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ในชุมชน เช่น รดน้ำพระพุทธรูป และรดน้ำผู้อาวุโสทุกวันสงกรานต์ หรือวันที่ 15 เมษายนของทุกปี เชิญชวนเยาวชนบวชภาคฤดูร้อนช่วงปิดภาคเรียน พิธีเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชา และวันอาสาฬหบูชา พิธีทำบุญเดือน 10 หลวงพ่อเนื่อง หรือพระครูมานิตสมณวัตร ยังได้รับการยอมรับจากทั่วประเทศ ในวงการพระเครื่อง ยกให้เป็นหนึ่งในเกจิอาจารย์ในการปลุกเสกนั่งปรกวัตถุมงคล ทุกครั้งที่มีการจัดสร้างจตุคามรามเทพ หลวงพ่อได้มีโอกาสรับนิมนต์ไปเป็นประธาน และไปร่วมพิธีเกือบ 100 รุ่น เมื่อปีพุทธศักราช 2550 หลวงพ่อได้เป็นประธานจัดสร้างองค์พ่อจตุคามรามเทพรุ่นคลังเศรษฐี
โตทิศประกาศทิศศักดิ์สิทธิ์ 108 เมตตามหานิยม 108 คงกระพันชาตรี 108 และมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ไปทั่วประเทศ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และขอเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายจงมาร่วมอนุโมทนาในการสร้างโบสถ์ในครั้งนี้ ขอให้วัตถุมงคลนี้เป็นที่ชื่นชอบนิยม และเป็นที่อภิบาลรักษาคุ้มครองของลูกหลานทั่วไป ทั่วโลก ทั่วประเทศ แล้วก็ขอให้โบสถ์หลังนี้สำเร็จ สำเร็จ
เพื่อหารายได้สมทบทุนสร้างพระอุโบสถวัดสวนจันทร์
ในวันนี้ขอให้มีความเกษมสถาพร เจริญมายุบรรลุตามความปรารถนา ทั้งโรคาอย่าได้มีแผ้วพาน ให้เกิดความเดือดร้อนสถาพรเป็นสุขทุกเมื่อเทอญ
ได้รับแรงศรัทธาจากทั่วสารทิศ จนกระทั่งมีงบประมาณสามารถสร้างพระอุโบสถจนแล้วเสร็จ
เพื่อเป็นเกียรติขอเรียนเชิญคุณกรุงศรีวิไลนะครับ
แฟนที่รักครับ วันนี้ผมเองก็ดีใจที่ได้มา ณ วัดสวนจันทร์แห่งนี้ เพื่อร่วมทำพิธีอันยิ่งใหญ่ อันเป็นมหามงคลของพวกเราทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ได้สั่งจององค์พ่อจตุคามไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมาก ขอให้บุญบารมีของพระองค์ ขอให้บุญบารมีจากวัดสวนจันทร์ของเราคุ้มครองพี่น้องที่รักให้มีแต่ความสุข แล้วก็ครอบครัวมีแต่ความสุขตลอดไป ยั่งยืนตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
มากนะครับ ที่วันนี้ท่านได้มาร่วมแรงร่วมใจมาพบกับท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับ รุ่นคลังเศรษฐีนี่นะครับ ผมจะขอองค์แรกได้ไหม จะให้หมื่นก็หมื่น คิดว่าทำบุญนะครับ องค์แรก
สิงห์นะครับ ประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
ปัจจุบัน วัดสวนจันทร์เป็นวัดเดียวในอำเภอท่าศาลา ที่มีเทวสถานจตุคามรามเทพ รุ่นคลังเศรษฐี ให้ประชาชนทั่วไปสักการะบูชา
มาปีนี้ก็ได้อาศัยกำลังศรัทธาแรงกล้าของคุณใจศรีรัตน์ ตลอดกับอาตมาลงความเห็นกัน ได้สร้างเทวสถานจตุคามรามเทพ มีผู้ที่ต้องการมาจองแล้วคุณใจศรีรัตน์ก็ได้แบ่งให้ส่วนหนึ่ง
ด้วยคุณงามความดี ความมานะบากบั่น ความเพียรพยายาม ที่หลวงพ่อทุ่มเทให้กับวงการศาสนาและบ้านเมือง ทำให้ได้รับพระราชทานเสมาธรรมจักรจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ท่ามกลางความภาคภูมิใจของพี่น้องประชาชนชาวนครศรีธรรมราช ศิษยานุศิษย์ได้จัดงานฉลองกันอย่างสมเกียรติ ความภาคภูมิใจของหลวงพ่อ ในการได้มีโอกาสพัฒนาวัดและสังคม จนเป็นที่ยอมรับกันทั่วไป ไม่ได้เป็นความหวังสุดท้ายของหลวงพ่อ แต่หลวงพ่อหวังว่าสักวัน ศาสนสถานต่างๆ ของวัด จะมีคนคอยช่วยกันอนุรักษ์และรักษาไว้เพื่อประโยชน์ของสาธารณชน ตราบนานเท่านาน
อุโบสถหลังนี้ถ้าทำเรียบร้อย เสร็จลงก็ไม่ น้อยกว่า 12 ล้าน แต่ผลงานนั้นไม่เคยติดขัดแม้แต่ทำมาแล้วไม่เคยมีอุปสรรค เจ้าภาพมาเห็นชื่นอกชื่นใจ ขอให้พี่น้องทั้งหลายที่เสียสละ ลงทุนมาร่วมกันสร้างนี้ เพื่อได้เป็นสะพานบันได ให้พี่น้องมีปัจจัยสนับสนุนพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาสมบัติ ที่เราท่านทั้งหลายเป็นคนไทยนับถือศาสนาพุทธ ยึดหลักปฏิบัติว่าศาสนสมบัติที่สำคัญที่สุดคืออุโบสถในพระพุทธศาสนา เป็นวิสุงคามที่พระราชามหากษัตริย์ยกดินแดนให้พระพุทธศาสนา พระสงฆ์เถรสมาคม ตลอดถึง พระเถระต่างๆรับอยู่เย็นเป็นสุขได้อาศัยบารมีในการที่จะใช้ประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนาสืบต่อกุลบุตรกุลธิดาที่ทำสังฆกรรม ทำสังฆกรรมนำชีวิต ให้ได้เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า สืบสายพระพุทธศาสนามาตั้งแต่ต้นพุทธกาล จนถึงยุคปัจจุบันนี้นับแต่อริยสงฆ์ถึงสงฆ์สาวก เป็นนาบุญอันประเสริฐจะได้เกิดความชื่นบาน ของพุทธศาสนิกชนผู้เคารพรัก เชื่อฟังตั้งในคำสั่งสอน ของพระพุทธศาสนา ปฏิบัติบูชาสักการะ นำชีวิตจิตใจของตนเองสร้างเนกขัมมะปัญญาในทางพระพุทธศาสนาจะได้เจริญรุ่งเรือง สืบต่อไป ขอเชิญเจริญพร
เริ่มกลอนกล่าว เล่าให้ฟัง เสียงดังๆ เป็นเพลงแล บอกทุกท่าน อยู่ใกล้ไกลแค่ เป็นเพลงแลประวัติเกจิดัง พ่อท่านเนื่อง ลือเลื่องมานาน เป็นเกจิอาจารย์ ที่มีมนต์ขลัง เรื่องคาถาอาคม คนนิยมกันจัง เรื่องประวัติความหลัง บางคนยังไม่รู้ดี กราบนมัสการให้ท่านอนุญาต ชายจะบังอาจเล่าประวัติในครั้งนี้ เพื่อให้พี่น้องรู้พอเป็นพิธี มากันวันนี้หลายที่หลายคน ศิษยานุศิษย์ได้คิดจัดงาน ทดแทนบุญคุณท่าน เป็นงานกุศล มากันหลายคน ร่วมงานกุศล ที่วัดสวนจันทร์ ขอเริ่มเรื่องพ่อท่านเนื่องที่ผ่านมา วันที่ 10 กรกฎาคม 2467 นั้น ได้กำเนิดเกิดมาในตระกูลเพ็ญจันทร์ เดิมทีบ้านของท่านก็เรียกบ้านคุ้มคลอง มาปัจจุบันตลิ่งชันท่าศาลา นี่ข้อมูลที่ได้มา บอกกับพี่น้อง ลูกนายนาคนางแช่ม เป็นผู้ปกครอง ผัวเมียทั้งสอง มีความภูมิใจ ได้บุตรผู้ชาย ชื่อเด็กชายเนื่อง เติบโตรุ่งเรือง จากครอบครัวชาวไร่ ต่อสู้เลี้ยงลูกมาจนเติบใหญ่ ครอบครัวชาวไร่ในถิ่นกันดาร ที่ท่าศาลา คือที่มาของประวัติ ท่านได้ขึ้นโรงเรียนวัด มีภรรยาท้าวทัน โรงเรียนวัดประปา ที่ศึกษาของท่าน ได้ความรู้แตกฉาน เรื่องการเรียนไม่เปลี่ยนใจ ได้อุปสมบทเมื่ออายุ 27 ปี ได้เข้าบวชชี ณ วัดดอนไคร้ โดยพระครูจินดา เป็นพระอุปัชฌาย์ จึงได้บวชกาย อยู่ที่วัดดอนไคร้ ศึกษาธรรมะ อุตสาหะพากเพียร ตั้งใจเล่าเรียน ศึกษาพระธรรมวินัย จนกระทั่งได้รับความไว้วางใจ หลวงพ่อผอมวัดดอนไคร้ มอบหมายให้ทันที ดูแลสำนักสงฆ์ไม่พะวงเมื่อได้ยิน อยู่สำนักเขาดิน รับผิดชอบหน้าที่ ดูแลพัฒนา เป็นที่ยินดี ชาวบ้านมากมี ร่วมด้วยช่วยกัน